สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้นะคะ เป็น ส่วนผสมนะคะหรือวัตถุดิบนะคะที่ป้าจะทำ ป่นปลาทูนะคะ หรือไม่ก็มี ที่เรียกกันว่าเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะป้าแมงจะป่นปลาทูค่ะปลาทู สองตัวนะคะ ป้าต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็พริกนะคะที่จะใช้ทำเป็น อีกหนึ่งส่วนผสมนะคะ แล้วก็หอมนะคะ หัวหอมแดงนะคะ เสร็จแล้วก็มีต้นหอมสดค่ะ แล้วก็ผักชีนะคะ เวลาตำน้ำพริกจะเสร็จนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายป้าแมงก็จะหั่น ต้นหอมนะคะ แล้วก็ผักชีค่ะ ลงไปผสมนะคะ เพื่อเพิ่ม รสชาตินะคะ แล้วก็ความหอมค่ะ ดูให้น่ากินยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ป้าแมงจะขออนุญาต ตำน้ำพริกก่อนนะคะ นี่ครกนะคะ <laughs> แล้วก็ในหม้อนี้ก็เป็นน้ำต้มปลาร้านะคะ ไว้ปรุง ป่นปลาทูหรือน้ำพริกปลาทูค่ะ โอเคป้าแมงขออนุญาต ตำน้ำพริกก่อนนะคะ ค่ะทุกคนน้ำพริกปลาทูหรือป่นปลาทูของป้าแมงก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ วันนี้ก็มี ปลาทูอบนะคะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ แล้วก็มีมะเขือนะคะมะเขือเปราะค่ะ เห็นไหมคะ เยอะเลยเก็บเมื่อเช้าค่ะที่สวน มัวแต่เอา ถอนหญ้าออกจากนาข้าวไม่มีเวลามาดู มะเขือเปราะป้าแมงแก่ <laughs> ไว้กินกับส้มตำ โอเคค่ะ คลิปทำป่นปลาทูของป้าแมงก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าแมงด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ